คุณอย่าเอาของเล่นเข้าปากลูก โอ้โอ้โอ้น้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บโอ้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 เจ็บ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 
หนูดีมาแล้วจ้า
โอ้ยไฟเขียวไฟแดงหรือเปล่านี่ใช่ป่ะ
ใช่
เอาไฟเขียวไฟแดง
ป้าป้ามันจะทำเป็น ป้าป้าดูสิ
เด็กๆเล่นแล้วนะอย่าลืมไปล้างมือให้สะอาดนะก่อนจะไปกินอะไรรู้เปล่าเพราะว่าของเล่นเนี่ย
นี่
มันมีเชื้อโรคอยู่อยู่
เห็นไหมเดี๋ยวก็ทำได้เหมือนกัน
รู้ไหม
โอเคค่ะ
เฮ้ยขุนเขาเอาของเล่นไปอมทำไม คุณอย่าเอาของเล่นเข้าปากลูกป๊าป๊าเพิ่งบอกว่าของเล่นเนี่ยมันมีเชื้อโรคเข้าใจไหมลูกนี่ขุนเขาถ้าหนูอมเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเชื้อโรคมันลงไปในท้องจะทำยังไงรู้เปล่าคราวหลังอย่าอมอีกนะไปไปไปล้างมือกันดีกว่าเด็กๆไปล้างมือมากินขนมกันดีกว่าไป เฮ้ยจ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเออ โดนยิงเลย เวลาเล่นกันอย่าทะเลาะกัน เห็นไหม เออ เอ้ยขุนเขาเป็นอะไรอะลูก ขุนเขาเป็นอะไร ขุน ขุนเป็นอะไรลูกขุนเขา ขุนเขาลูกขุนเขาเป็นอะไรโอ้ยขุนเขาโอ้ยโอ้ยเจ็บท้องเหรอลูกน้องไม่เป็นไรน้องแค่เจ็บท้องลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพาน้องไปเข้าห้องน้ำลองดูก่อนนะ สงสัยน้องเจ็บท้องเข้าห้องน้ำ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยขุนเขา ท้องเสียเลยลูกถ่ายเป็นน้ำเลยโอ้ยน่าสงสาร โอ้ยังเจ็บท้องอยู่เหรอขุน โอ้ยขุนโอ้ยขุนลูกขุนขุน ขุนเขา ขุนเขาทำใจดีๆไว้ขุนเขาพี่ดีไปเรียกรถพยาบาลเร็วพี่ดี ไปเรียกรถพยาบาลมา
ฮัลโหลค่ะคุณหมอพอดีว่ามีคนเจ็บท้องอยู่ที่บ้านค่ะเรียบเรียบมาเลยนะคะ
ขุนเขา ขุนเขาขุนเขาลูกอดทนไว้นะลูกขุนเขาอดทนไว้นะลูกนะ เฮ้ยคุณหมอมาพอดี คุณหมอครับคุณหมอโอ้เมื่อกี้โดนหัวน้อง
แล้ว ขอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอ ทำไมคุณหมอหน้าคุ้นคุ้นคุณหมอใช่ไหมครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เข็มฉีดยา
ฮะนี่เข็มฉีดคนหรือว่าเข็มฉีดอะไรเนี่ย
เข็มฉีดคน
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้หมอ หมอ
น้องเป็นอะไรถามหน่อย
น้องเป็นน้องเป็นอะไรน้องเจ็บท้องครับ
ทำอะไรมา
น้องไม่รู้น้องทำอะไรมาน้องเจ็บท้อง
อย่าบอกนะว่าอมของเล่น
โอ้ คุณเขาอมของเล่นหรือเปล่าลูก สงสัยต้องใช่แน่เลยหมอ มีเมื่อเช้านี้น่ะน้องอมของเล่นน่ะ บอกแล้วว่าอย่าอมอย่าอมมันอาจจะมีเชื้อโรค
เดี๋ยวต้องฉีด ฉีดยามันเจ็บนิดหน่อย
นะ มันจะเจ็บนิดหน่อย คุณหมอครับเราต้องฉีดตรงไหนครับ
ตูด
ฉีดตูดเลยเหรอคุณเขาโอเคไหมฉีดตูด โอเค อ่ะโอเค โอ้น้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บ
ยา
โอ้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 เจ็บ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  คุณหมอสงสัยลูกผมจะหายแล้วล่ะครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
เดี๋ยวจะให้ยาไปกิน
มียากินอีกเหรอโอเคครับ
ยายี่สิบขวด
ยี่สิบขวด ขอบคุณครับคุณหมอบ๊ายบาย บ๊ายบายครับคุณหมอ
จ่ายตังค์
โอเคครับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบบาท
เอาสิบบาทโอ้คุณหมอใจดีจังเลยนี่ครับ ครับไป
ห้าหมื่น
บ๊ายบายครับคุณหมอบ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างขุนเขา โอ้ยหายแล้วใช่ไหมลูกเอาพี่ดีเออ
คุณค่ะ
ทำไมทำไมพี่ดีหน้าคุ้นๆเหมือนเหมือนเมื่อกี้เราเคยเจอกันเลย เอาไม่เป็นไร นี่ดีนะที่น้องน่ะได้ฉีดยาแล้วได้กินยาแล้วน้องก็เลยหายเนี่ยเพื่อนๆสงสัยเป็นเพราะว่าขุนเขาอ่ะอมของเล่นตอนที่เล่นเมื่อกี้แน่ๆเลยเห็นไหมป๊าป๊าบอกแล้วว่ามันมีเชื้อโรค เห็นไหมเจ็บท้องจนได้
น้องๆจำไว้นะคะเราห้ามอมของเล่นเพราะว่าของเล่นสกปรกถ้าสมมติเราอมของเล่นเราเชื้อโรคก็จะเข้าไปในท้องเรานะคะ
และเวลาเล่นเสร็จก็ต้องไปล้างมือให้สะอาดด้วยนะน้องๆสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ให้น้องหนูดีเราเถอะค่ะ บ๊ายบาย